เป็นยังไงคะอาจารย์
คือคือผมผมผมมองเลยนะผมอาจจะหัวเก่านะ
ค่ะ
มองการปฏิรูปเนี่ยเราเห็นด้วยกับการปฏิรูปนะครับมันต้องเปลี่ยนแปลงนะครับไม่งั้นมันไม่ทันโลกเขาแต่ว่าเท่าที่เปลี่ยนมาเนี่ย
ค่ะ
มันไม่เป็นคำตอบสักอย่างเลยต่างก็เปลี่ยนมานี่ทีเนี่ยมันไปใหญ่เลยเนี่ยล้มเหลวไปใหญ่เลย
เรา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 ปฏิรูปหลักสูตร
ผลผลการศึกษามันแย่ลง
ค่ะ
ตอนปีสองห้า
ครับ
สี่สอง
ครับ
สองห้าสี่สองปกติหนึ่งรอบของการ
ค่ะเริ่มตอนนั้น
อ่ะ
ปฏิรูปเนี่ยประมาณสิบสองปี
ค่ะ
ครับ
เราก็จะดูแลดูเรื่องหลักสูตรดูเรื่องกระบวนการ
อาจารย์
อ่าอ่า
สอนทันทีนะคะ
ค่ะ
ก็เนี่ย learning center ก็ยัง learning center อยู่นะ learning เลย
ครับเลยเลยนี่
นะบอกเด็กเป็นศูนย์กลางยังไม่เห็นเด็กได้ดีเลย
อืม อืมครับ
ค่ะ
เนี่ยนะคะเรียนพูดอยู่ข้างเด็กนะไม่ได้พูดอยู่ข้างผู้ใหญ่
เนี่ย คราวนี้คราวนี้ระบบการศึกษาที่ถูกเปลี่ยนโดยโดย มันจะไม่ครบหรือมันไม่ถูกเนี่ยอย่างอาจารย์ว่าก็ไม่แน่ใจผมอะนะ
ฮะ นี่เขาจะเปลี่ยน
ค่ะ
มัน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 จะ
อีกแล้วรู้ป่ะฮะเขาจะเขาจะเปลี่ยนสอบเป็นทานกันอีกแล้ว
<laughs> ครับเนี่ยแล้วกลับไปทำไม
อืม
มาเด็กถามบอกว่าเด็กถามบอกว่าเห็นหนูเป็นสัตว์ทดลองเหรอคะ
อืมอืม
อ่า
ทำไมคะ
เนี่ย
แรง
เปลี่ยนอีกแล้วเปลี่ยนอีกแล้วสมัยเราเนี่ยบอกข้อสอบ
ค่ะ
entrance ใช่ไหมไป
ครับ
ใช่
N ไป N ไป N
ต้องเตรียมอ่านหนังสือ
ก็เราเลือกได้ตั้งห้าเราเลือกได้ตั้งห้าห้าห้าคณะ
ห้าคณะ
ห้าคณะเราก็เลือกนั่นออกไปเลยแต่ปรากฏว่าเด็กรุ่นนี้เนี่ยเดี๋ยวนี้ใช้ แกด แพท
ค่ะ
ถูกไหมคะออกมานี่เปลี่ยนอีกแล้วค่ะจะเปลี่ยนอีกแล้ว
อ่า
จะเปลี่ยนเป็นรูปแบบไหนคะอาจารย์คะ
โยนโยนหินถามทางมาแล้วว่า
อืม
ว่าจะมีการเปลี่ยนวิธีการสอบเข้ามหาวิทยาลัยอีก
อีกแล้ว
ด้วยกันด้วยกันจะต้องสอบเอ่อ เพิ่ม สอบเพิ่ม
ค่ะ
นะคะจากห้าวิชาเป็นแปดวิชาแล้วก็
อืม
สอบก็จะแยกอย่างอย่าง โอเน็ต นะใช้ โอเน็ต ใช่ไหมใช้
ค่ะ
โอเน็ต เมื่อก่อนใช้ เอเน็ต ใช้ โอเน็ต ใช้โอเน็ต
ค่ะสองอย่าง
แล้วก็ขณะเดียวกันก็ใช้ โอเน็ต กับใช้ แพท ใช่ไหมคะออกมาทีนี้ไม่อันนี้เป็น
ค่ะ
จี แพท เพิ่มขึ้นมานะคะแล้วก็เด็กเขาก็ถามบอกว่าถามผมหรือยังถามหนูหรือยัง
อืม หนูอยากได้แบบไหน
อ่าแล้วก็บอกว่าอีเขาโยนหินถามทางจะดูที่ผู้หนูจะสไตล์จะค้านกันขนาดไหน
ค่ะอาจารย์
อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะเขาก็บอกมาแล้วบอกว่าเห็นเราเป็นสัตว์ทดลองอีกแล้ว
ค่ะ <laughs> ค่ะอาจารย์สมชาย
ผมผมจริงๆผมมองที่ที่ที่โครงสร้างอะนะโครงสร้างการบริหารเนี่ย มันล้มเหลว
ยังไงคะอาจารย์คะ
มันล้มเหลวโดยสิ้นเชิงเลยก็คือว่า เราทีทีแรกมันเป็นจังหวัดอำเภอเนาะ
ค่ะ
ทีเราก็มาเปลี่ยนเราก็คิดว่าเอ๊ะมายุติธรรมอำเภอเล็กจังหวัดใหญ่เราก็มา
แบ่งเขต
อืม
แบ่งเขตเป็นร้อยเจ็ดสิบกว่าเขตเดี๋ยวนี้ก็ร้อยแปดสิบ
ค่ะ
เมื่อก่อนสิบสองเขต
เขต
ค่ะ
ครับเมื่อก่อนมีสิบสองเขตนะฮะแล้วแล้วก็เป็นจังหวัดอำเภอนะก็ดูแล
นะครับเดี๋ยวนี้เป็น
อืม
กันเอ๊ะค่อนข้างจะดีกว่านี้นะคือครูเนี่ยก็คืออยู่กับอำเภอเนาะ
ค่ะ
อยู่กับอำเภอแล้วไปขึ้นกับจังหวัด ก็ดูแลกันมาด้วยดีนะอยู่ๆเรามาเปลี่ยนเป็นเขตปั๊บตอนนี้ก็ โอ้โหไปขึ้นเขตกันหมดเลยตรงเลยทีเนี้ยคราวนี้ก็ไม่มีคนดูแล
ค่ะอาจารย์
นะครับไม่มีคนดูแล โรงเรียนก็เป็นนิติบุคคล เอ๊ะมันเป็นนิติบุคคลเนาะอยากจะเป็นนิติบุคคลกันแต่ปรากฏว่าการบริหารงานเนี่ย นิติบุคคลมันคือยังไง
ค่ะ
นิติบุคคลมันคือยังไง วันนี้จะจัดจ้างจัดซื้อจัดจ้างกันเองใช่ไหมเอาจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการทุจริตกันหรือไง
อ
อยากจะเอากันอีกแล้วอะไรทำนองนี้นะ
ื ม ค่ะ
ผลที่สุดก็คือพาให้ระบบเราเนี่ยกลายเป็นการทุจริตเข้าไปแทรก
อืม
ยุ่งหมดเลย
ค่ะอาจารย์
แล้วก็ หน่วยอื่นก็ถูกแทรกมาหมดแล้วเอาการศึกษาดันถูกแทรกโดยระบบการคอร์รัปชันอีก
การเมืองเข้าไปแทรกอีก
คอร์รัปชันงบประมาณ
ค่ะอาจารย์
อย่างเงี้ย หมดแหละมันก็หมดไง
ค่ะ
ครูที่สอนจริงๆเขาก็มองเห็นเอ๊ะเราทำอะไรกัน
อืม
ทำกันการทุจริตหาเงินหาทองกันแล้วก็คนที่เขาทำงานจริงๆเขาก็เสียกำลังใจนะหมดกำลังใจที่จะทำให้เด็กต่อไป
ค่ะ
เหล่านี้ก็คือปัญหาทางนั้น
ค่ะอาจารย์
แต่บริหารงบประมาณก็ดีบริหารคนก็ดีบริหารคนก็ดูเหมือนดีนะมีกรรมการอยู่ทุกเขตเลย
ค่ะ
ดูเหมือนดีแต่ก็มีข่าวเรียกเงินเรียกทองใช่ไหมย้ายย้ายครูก็ยังทุจริตอยู่ดีอยู่ดี
ก็ยังทุจริตอยู่ดีคอร์รัปชันอยู่ดี
มันมี
อยู่ดี
ค่ะ
ช่องไงมันไป
มันมีช่องครับ
มันมีช่องไงเพราะ
ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นคอร์รัปชันกันตั้งแต่นโยบาย
อืมครับอืม
ถูกไหมคะบอกว่าการศึกษาฟรี
ค่ะ
อ่า
เรียนฟรี
อ่า
ก็ไม่ฟรีจริง
อืม
นะก็ไม่ฟรีจริงกินแม้กระทั่งนมเด็กอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะแล้วก็หน่วยอย่างเงี้ย
ค่ะ ต้องมีจ่ายค่าห้องแอร์
ครับ
ค่ะทั้งที่ผมเนี่
อืม
ค่าห้องคอมพิวเตอร์
ยอย่างเงี้ย องค์การค้าอย่างเงี้ยองค์การค้าเนี่ยผูกขาดนะ
อืม
ค่ะ
องค์การค้าเนี่ยคุณขายหนังสือเด็กคุณขายอะไรต่ออะไรเงี้ยคุณผูกขาดจะตายแต่ทำไมคุณเจ๊ง
อืม
เงินขาดทุนเพราะว่าลองไปดูสินักการเมืองเข้าไปลงแทะโลม
ค่ะ
ไปกินไปกัดกินเลยใช่ไหมคะ
ผม
ขายรองเท้ามั่งขายเครื่องแบบ
ผมผมเคยดูแลอยู่นะอาจารย์
ค่ะอาจารย์เป็นยังไง
นั่นนะคะ
องค์การค้าเนี่ย
บ้างคะอาจารย์สมชาย
เอามาทุจริตกันเต็มที่เลย
เต็มที่เลย
ทุจริตยังไงคะอาจารย์
เต็ม
เป็น
คะ
ที่เลย
แหล่งเป็นแหล่งที่ที่
ท่านท่านทราบไหมว่าแม้กับเข็มลูกเสือตัวหนึ่งเนี่ยนะตัวหนึ่งเนี่ยนะ
ค่ะ
แล้วเด็กทั้งประเทศเท่าไหร่อ่ะ
อืมค่ะ
ตัวนี้นะแค่เอาออกไปทำข้างนอกเนี่ยนะคุณก็ได้เงินกันมหาศาลแล้ว
อื
หรือเครื่องหมายลูกเสือเนี่ยนะ
ม
คุณก็มหาศาลแล้วเพราะคุณผูกขาดคนอื่นทำไม่ได้
ค่ะ หมายถึงว่าเจ้าเดียวผลิตทั้งให้กับเด็ก
เจ้าเดียวเจ้าเดียว
ไม่องค์การค้า
ครับ
ลูกเสือทั้งประเทศ
องค์การค้าเป็นคนจัดจำหน่าย
องค์ค้า
อ๋อ
มีมีเครื่องพิมพ์ที่ทันสมัย ที่สุดเลยแต่พิมพ์หนังสือไม่ทันทุกปี
ค่ะ แปลก
อ่ะแปลกมากจนจนจนเอกชนเขาขายเข้าไปที่โรงเรียนหมดแล้วถึง
ก็ก็ต้อง
ค่ะ
จะส่งหนังสือไปให้อย่างเงี้ย
อืม
ผ่านไปแล้วเทอมหนึ่ง
ผ่านไปแล้วเทอมหนึ่ง
หนังสือองค์การค้าเพิ่งมา
ถึงจะได้หนังสือ
มันเป็นอย่างนี้ไง แล้วก็ผอ.องค์การค้าทุกคนก็จะต้องโดนข้อหาตอนหลังนะตอนหลังนะ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ไม่นับสมัยท่านท่านพนอมแก้วกำเนิดหรือท่าน
โหนั่นสมัยนั่น
กำธรสถิรกุลนะสมัยนั้นท่านสร้างกันไง
ฮ่าฮ่า
ค่ะ
ผู้นั้นท่านสร้างใช่
แต่มา มาสมัยตอนหลังนี่ไม่สร้างแล้ว
อืม
แล้วทุกคนจะโดนข้อหา ทุจริตในนั้นหมดเลย
ทั้งนั้นเลย
ทั้งนั้นเลย มันเป็นอย่างนั้น
เข้าไปหาช่องกันเท่า
ค่ะอาจารย์
ครับ
นั้นเองเข้าไปหาช่องเพื่อที่จะทำมาหากินกันตรงนี้เนี่ย
ครับ
อืม
แล้วแล้วคนที่จะมาเป็นก็ต้องมาหานะ
นะคะออกมา
ค่ะ
ผมผมผม
โธ่เป็นกรรมการด้วยค่ะ
ผมผมเป็น
เขาจ่ายกันเท่าไหร่อยากได้เป็นผอ.เงินค้าจ่ายไม่ต่ำกว่าห้าสิบ
ผมผม
อืมค่ะอาจารย์สมชาย
ข้อมูลค่อนข้างใกล้เคียงนะ
ค่ะ
เพราะว่าเป็นที่ปรึกษาพูดง่ายๆเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีนั่นแหละตั้งแต่สมัยคุณทักษิณนั่นแหละคือนั้น
อืม
ค่ะ
รู้ว่าใครจ่ายใครเท่าไหร่
อืม
อืม
เราก็รายเรารายงานเลยเรารายงานเป็นลายลักษณ์อักษรเลย
ครับ อ่า
ค่ะ
ว่าอย่างนี้อย่างนี้ถามอย่างนี้นะจับมือรัฐมนตรีคนหนึ่งเลยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงที่การท่านรัฐมนตรีไปรับเงินเขาป่ะ
อืม
ในฐานะที่ปรึกษาต้องถามอย่างนี้เลย
ค่ะ
อืม
เขาบอกพี่อย่าส่งเสียงดังไปเราบอกอ้าว
อืม
เราเป็นที่ปรึกษาลาออกเลย
ค่ะ
อืม
บอกว่าไม่ได้หรอกอย่างนี้ไม่ได้
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ถ้าอย่างนั้นฟังดูแล้วการปฏิรูปการศึกษาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี่ประสบความล้มเหลวไม่สำเร็จเลย
ไม่คือมันมันเริ่มมันเริ่มเปลี่ยนแปลงตรงที่เราใช้เงินเข้ามาจัดการ
ค่ะ อืม
เนี่ยนะคะเราเอาเงินเป็นตัวตั้ง จริงๆแล้วเนี่ย
หมายความว่างบประมาณอะไรๆก็งบประมาณ
มันมาลงที่กระทรวงศึกษาธิการเยอะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยงบงบขึ้นทุกปีขึ้นทุกปีนะคะจาก สามแสนเก้าหมื่น มาเป็น สี่แสนสองหมื่น มาเป็นตอนนี้ สี่แสนหกหมื่น
ค่ะ
เนี่ยนะคะออกมาเพราะฉะนั้นงบเนี่ยมันขึ้นทุกปี
อืม
ใช่ไหมคะไปจับได้เลยลองดูทุกจุดเลย
ค่ะ
จับได้เลยเนี่ยนะจะเห็นเลยว่ามันเป็นแหล่งหากินกันของนักการเมืองที่เข้ามานะคะคุณเอาง่ายๆแค่เปลี่ยนเครื่องแบบอะ
ค่ะ
เปลี่ยนเครื่องแบบเปลี่ยนเข็มขัดสักอย่างเดียวอะ เด็กเท่าไหร่
ก็ทุจริตได้
เท่าไหร่
เห็นไหมคะเด็กเท่าไหร่
ค่ะ
สมุดสมุดแบบฝึกหัดเด็กเนี่ย
ค่ะแบบเขียน
เอกเอกชนเขาทำเนี่ยเล่มหนึ่งบาทกว่าๆ
ค่ะ
คุณขายเล่มเท่าไหร่คุณเคยซื้อหนังสือสมุดเล่มละบาทกว่าๆไหม
ไม่เคยเลยค่ะอาจารย์ค่ะ
เพราะว่าเวลาเขาพิมพ์ทีเขาพิมพ์ทีเป็นเป็นล้านเล่มเป็นหลายๆล้านเล่ม
ค่ะ
ยิ่งพิมพ์เยอะมันยิ่งถูกถูกไหมคะเพราะฉะนั้นต้นทุนบางทีมันก็ควรจะขายเด็กเอาคุณองค์การค้าก็กำไรสักนิดหน่อยไม่เป็นไรเพราะว่ามันขายเป็นแมสขายทีเยอะๆแต่คุณไปดูซิว่าสมุดขายเล่มละสิบบาท
ค่ะ อืม เพื่อการศึกษาของเด็ก ค่ะ อืม
สิบบาทนี่เราก็รู้สึกถูกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แต่สิบบาทต้นทุนมันบาทกว่า
ค่ะ
ตอน
แล้ว
ค่ะอาจารย์สมชาย
แล้วพวกนี้มันไปไหน
ค่ะ
ขนาดขนาดขายแพงแล้วนะอาจารย์นะวันเนี้ย จะแย่แล้วของข้าไม่มีเงิน
องค์การค้า
ต้องต้องต้องของบอุดหนุน
องค์การค้าเป็นหนี้ค่ะเป็นหนี้ค่ะ
เป็นหนี้
อืม
หนี้เยอะด้วยใช่ไหมคะเป็นหนี้เพราะอะไร
นี่ นี่ ใช่ไหม
อืม
ใช่ไหมคะซื้อรองเท้ารองเท้าไนกี้หนึ่งแสนคู่ขายได้คู่เดียว
อ
เรียนเป็นกรรมการตรวจสอบนะคะไป
ื ม
อ๋อ
สอบจริงๆ
นั่นนั่นก็กรณีนี้ก็โดนทุจริตไปแล้ว
ค่ะ
เห็นไหมคะ
นะ
ก็คือคือเนี่ยกลายเป็นช่องทางหากินผู้นี้เกาะเด็กกิน
นะ
ต้องว่าอย่างนี้ว่าแรงๆนะไม่อายกันด้วยนะนักการเมืองไทย
คือ
เกาะเด็กกิน
ค่ะ
อืม
อาจารย์ครับที่เราพูดว่ามันตกต่ำเนี่ยเราเราไม่ได้พูดด้วยความรู้สึกนะ
ค่ะ ค่ะ
จริงๆนะมันมีผลอยู่นะครับเนี่ยนี่เนี่ยมหกนะเขาเปรียบเทียบทุกปีเลยเอาปีห้าสี่ปีเดียวนะที่ที่สอบโอเน็ตเนี่ยนะฮะปีห้าสี่มาปีที่แล้วเนี่ยมันมันเกินห้าสิบอยู่วิชาเดียวคือศิลปะได้ห้าสิบสี่จุดหกหนึ่ง
ค่ะอาจารย์
ม
อืม
ชั้นม
มหกนะฮะมหกในชั้นเดียวนะฮะ
มหกค่ะ นอกนั้นตกหมดค่ะ
ภาษาไทยสี่สิบเอ็ด
ค่ะ
สังคมสามสิบสาม ภาษาไทยนะสี่สิบเอ็ด
ภาษาไทย
สี่สิบเอ็ด
ค่ะ
ภาษาอังกฤษยี่สิบเอ็ดไปเลย
โอ้โห
คณิตศาสตร์ยี่สิบสอง วิทยาศาสตร์ยี่สิบสองมีศิลปะเนี่ยห้าสิบสี่
ค่ะ
สุขศึกษายี่สิบแปด
สุขศึกษา
สุขศึกษา
ก็เด็กไทยเป็นโรคอ้วนไง
การงานอาชีวะสี่สิบแปดการงานก็ตกสี่สิบแปด
ค่ะ
มาสอบแล้วก็มันอยู่วิชาเดียวเองเนี่ยคือศิลปะ
จริงๆภาษาไทยสุขศึกษานี่จริงๆแล้วมันเป็นหนูสำสำหรับสำหรับพัชชาพัชชามองว่ามันเป็นวิชาที่
โอ้โห มันชีวิตเลยนะ ครับ
ที่ง่ายแล้วก็แบบอยู่กับเรามามาตั้งแต่เกิดอะค่ะ
ครับ
ใช่
อืม
มันล้อมเราอยู่อะ
ใช่ไหมคะแต่แบบ
แล้วทำไมเราตก
แต่เด็กไทยตก
เนี่ยมหก
คือหนึ่งเนี่ยเขียนหนังสือนะ สมัยก่อนเราบอกว่าเวลาเราเขียนภาษาเขียนไทยเขียน
ค่ะ
ครับ
ไทยสั้นย่อแจ่มแจ้งดีถูกไหมคะก็คือการย่อความใช่ไหม
ค่ะ
อ่า
อืม
ต้องสั้นกระชับ
ต้องย่อเป็น
ต้องย่อเป็นแล้วต้องกระชับการใช้ภาษานะคะ
ครับ
ค่ะ
การใช้คำเชื่อมแต่ที่ซึ่งอันก็
ครับ อืม
ค่ะ
นะคะการใช้ไวยากรณ์นะคะ
ครับ
อักษรสูงอักษรกลางอักษรต่ำถูกไหมคะการผันทั้งหลายแหละเนี่ยเราเรียนมันมีพื้นฐานอยู่ไม่กี่อันเอง
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะแล้วพอจับหลักได้เนี่ยมันก็มันก็ผันนู่นผันนี่สนุกจะตาย
ค่ะอาจารย์
ออกมาแต่กลายเป็นว่า ตกหมด นะคะแล้วก็ไปดูสิ เอาเด็กมหาวิทยาลัยปริญญาโทปริญญาเอกนั่นแหละเขียน paper เนี่ยนะคะไปอ่านแล้วกลุ้มใจเป็นโรคกลุ้มเวลาตรวจวิทยานิพนธ์ทิ้งนะคะ
ค่ะอาจารย์
เป็นโรคเศร้าเลยโอ้โหอยากจะฉีกทิ้งทั้งเล่มเลย ใช่ไหมคะบอกเอาแค่แต่ที่ซึ่งอันก็นี่ก็รับไม่ไหวแล้วยังไม่พูด
ก็ใส่ผิดที่
ยังไม่พูดถึงเรื่องเอ่อ methodology ของงาน research งานวิจัยนะคะเพราะเนี่ยยังไม่ต้องพูดถึงภาษาอังกฤษแล้วโปรแกรมอินเตอร์เนี่ยเวลาสอนเราก็แบบ
ค่ะ ค่ะ
เวลาเรา assign งานเป็นภาษาอังกฤษก็จะกลายเป็นเราเป็นอาจารย์กระแดะ นะใช้ใช้หนังสือภาษาอังกฤษใช้อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะเพราะว่าวันนี้เนี่ยคุณ
ค่ะ
อาเซียนเนี่ยชัดมากที่สุดเลยประเทศไทยรั้งท้ายเพราะว่าเด็กไทยยังไม่พร้อม
ค่ะ ค่ะอาจารย์
นะคะภาษายังไม่ได้อะไรเงี้ยออกไป
ค่ะ
ภาษาภาษาอังกฤษนี่ตกแน่นอนอาจารย์นะ
แน่นอน
ค่ะอาจารย์สมชาย
ดูดูจากประถมนะประถมเมื่อปีที่แล้วห้าสี่นะโอเน็ตของประถมคือป หกนะ
ค่ะ
ชั้นสุดท้ายของป หกเนี่ยภาษาอังกฤษอยู่ที่สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ภาษาไทยดีนะห้าสิบ <laughs> พอดีเส้นเลย
พอดีเลยค่ะ
นะสังคมห้าสิบสอง
ค่ะ
คณิตศาสตร์ห้าสิบสองวิทยาศาสตร์สี่สิบ ศิลปะ ห้าสิบแปด
อืม
สุขศึกษาสี่สิบหกตกอีกการงานห้าสิบสอง
ค่ะอาจารย์
ตรงตรงตรงประถมอ่ะห้าสิบห้าตรงตรงประถมนี่ยังโอเคนะแต่มันก็ตกวิชาที่ไม่น่าตกเนาะ
ค่ะ
อย่างภาษาอังกฤษเนี่ย แต่อย่างอาจารย์ว่าผมว่าเขาผิดจริง
คือเราเราเนี่ย ต้องกลับมา ทบทวนกันใหม่นะคะเพราะว่า
ค่ะอาจารย์ทบทวนยังไงดีคะอาจารย์คะ
คือ <coughs> เริ่มตั้งแต่กระทรวงเลย
ๆอือฮึ
กระทรวงศึกษาธิการเองเนี่ยวันนี้เนี่ยปรับเป็นห้าแท่งใช่ไหม
ค่ะ
เป็นห้าแท่งถ้ามองในแง่ของการบริหารก็ชัดเจนดี
ค่ะ
ถูกไหมฮะเอาไปเลยการศึกษาขั้นพื้นฐานใช่ไหมฮะเอาเอาไปเลยการอาชีวศึกษา
อืม
เนี่ยนะคะออกมา
อุดมศึกษา
มหาวิทยาลัยเนี่ยนะอุดมศึกษาเนี่ยนะคะชัดเจนออกมาแต่ขณะเดียวกันเนี่ย
ค่ะสายสามัญ
ในแต่ละขั้นตอนเนี่ยมัน overlap กัน
ค่ะยังไงคะอาจารย์คะ
นะคะเพราะว่า เด็กถ้าเด็กประถมด้อยเด็กมัธยมก็ด้อยถูกไหมฮะ
อืมอืม
ครับ
นั้นเด็กมัธยมด้อยเอาเด็กเข้ามหาวิทยาลัยคุณก็
อืม
ก็ด้อยด้วย
ก็ได้อีก
ก็ด้อยไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเเราเนี่ยหัวเขมร
ค่ะ
จริงๆแล้วมันต้องเริ่มตั้งแต่เด็กเล็ก
อืม
ถูกไหมคะต้องวางปลูกฝังจีนเนี่ยเขาเขาวางตั้งแต่เด็กเลย
ค่ะ
นะคะแล้วก็จีนเนี่ยเขาเขามองไกล เขามีมหาวิทยาลัยกลางคืนแล้วเขาให้คนของเขานี่เรียนภาษาอังกฤษตอนกลางคืน
ค่ะ
ของเราก็มีของเราก็มีนะเที่ยงคืนมหาวิทยาลัยเที่ยงคืน
เด็กเล็ก ค่ะ
ดังนั้นก็ไปจับเรื่องการเมืองอย่างเดียวเลย
เด็กเล็กที่อาจารย์มองว่าต้องมองตั้งแต่เด็กเล็กนี่คือตั้งแต่กี่ขวบคะอาจารย์
โอ้ต้องอยู่ในท้องแม่เลย
อืมเริ่มอย่างนั้นเลย
ตั้งแต่อยู่ในท้องแม่เลยเพราะเด็กเนี่ยศูนย์ถึงสี่ขวบเนี่ยสมองเขาพัฒนาแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อืม
ค่ะ
นะคะเพราะนั่นคือเด็กก่อนวัยเรียนเนี่ยนะคะออกมานี่ไม่เลยแม่ก็จะตาย
อืม
ลูกจะลูกจะโตได้ยังไง ถูกไหมคะก็ตอนที่จำได้ตอนที่เราเสนอเรื่องนโยบายเรื่องนี้เนี่ยนะมีอดีตรัฐมนตรีมีอดีตปลัดกระทรวงถามเฮ้ยน้องเป็นอย่างนี้จริงๆเหรอบอกโอ้พี่พี่ไม่เคยอ่านวิจัยอะไรเลยเหรออยู่กระทรวงศึกษาธิการเนี่ยฮะจะมาฉันทำวิจัยเราอยู่กระทรวงศึกษาธิการเนี่ยทำวิจัยเรื่องการมอบการบ้านเด็ก
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยนะคะออกมาทำเยอะมากแล้วก็เป็นคนที่ไม่ได้จบการศึกษานะคะจบ communication จบด้านสื่อสาร
ค่ะ
อ๋อ
นะคะแล้วก็เลยได้ได้ได้มีโอกาสทำบอกพี่ทำไมให้หนูเป็นหัวหน้าทีมวิจัยพวกพี่เนี่ยสิบแปดสิบเก้าเป็นลูกน้องเรา
อืม
ค่ะ
เขาก็บอกบอกว่าอย่างเงี้ยดีเพราะว่า เราเนี่ยกล้าที่จะคิดกล้าที่จะทำแล้วก็
ค่ะอาจารย์
ไม่ต้องไปติดยึดในตำราใดตำราหนึ่งนะคะเราก็ศึกษาทั่วโลกเลยการศึกษาของระบบโลกเนี่ยนะคะว่าแต่ละประเทศเนี่ยทำไมอินเดียเนี่ยอย่าไปดูถูกกันนะ
ค่ะ ค่ะ
ระบบการศึกษาอินเดียดีมาก เนี่ยนะคะเนื่องจากว่า
ดีมากไงคะอาจารย์
อังกฤษเขาเป็นคนวางระบบ
ค่ะ
ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นอินเดียเนี่ยเขาจะใช้ของเขาก็คือภาษาต้องภาษาหนังสือของเขาเนี่ยตำราของเขาเนี่ยจะมีทั้งตำราที่เป็นภาษาอินเดีย
อังกฤษ ค่ะ
แล้วก็ตำราที่เป็นภาษาอังกฤษแล้วตำราตำราถูกมากเขาถือว่าเป็นสื่อการสอนเป็น
ค่ะ
instructional media
ต้องสนับสนุนเต็มที่
ใช่ไม่คิดไม่คิดภาษีฟิลิปปินส์ก็ไม่มีภาษีเรื่องสื่อการเรียนการสอน
อืม ค่ะ
นะคะบ้านเราเนี่ยตำราแพง
มาก
นะคะ ตอนที่อย่างที่ฟิลิปปินส์เนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญอยู่ฟิลิปปินส์ด้วยฟิลิปปินส์เนี่ยสมมุติตำราเล่มเดียวกันเนี่ยตำราจากของของมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์เนี่ยนะ
ค่ะ
Cambridge Press เนี่ยนะคะออกมามันแพงพิมพ์กระดาษอย่างดีเนี่ยนะคะเล่มหนึ่งสมมติเล่มหนึ่งหกสิบปอนด์หกสิบปอนด์ขายอยู่ประมาณสอง
ค่ะ
สอง สามพันบาทเนี่ยนะคะออกมา
ค่ะ
แต่ว่าเราไม่มีตังค์ใช่ไหมแต่ตำราเล่มเดียวกันเล่มกันแต่พิมพ์ด้วยกระดาษปรูฟ
อืม อื
อืม
นะจากเล่มละสองพันหรือสามร้อย
ม อ่ะซื้อได้
สามร้อยบาทซื้อได้แล้ว
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมคะเพราะเราจะอ่าน content มันอ่านเนื้อหามัน
ค่ะอาจารย์
อืม
แล้วก็เขาก็ให้ให้เครื่องมืออุปกรณ์การศึกษาทั้งหลายแหล่เนี่ยราคาถูกหมด
ค่ะ
แล้วก็ไม่เก็บภาษี
ค่ะ
เนี่ยนะคะออกมาแล้วก็แผงหนังสือทั้งหลายแหล่ร้านหนังสือทั้งหลายแหล่ไม่ต้องเสียภาษีเพราะถือว่าเป็นการทำให้ให้ภูมิปัญญากับคนของเขา
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยได้เห็นเลยแต่บ้านเราเนี่ย ร้านหนังสือก็ไม่ค่อยมี
ค่ะ
ห้องสมุดก็น้อยนะคะและหนังสือตอนตอนสมัยอยู่กระทรวงศึกษาธิการเนี่ยเวลาไปตรวจโรงเรียนนะคะเนี่ยไปตั้งแต่หัวตั้งแต่
หนังสือในห้องสมุดก็น้อย
สูงสุดของเชียงรายจนกระทั่งลงใต้
อืม
ต่ำสุดถึงสุไหงโกลกเลย
ค่ะ
เนี่ยนะคะไปเจอโรงเรียนไหนติดกุญแจห้องสมุดให้ศูนย์เลย เขาบอกถามบอกทำไมห้องสมุดถึงติดกุญแจเขาบอกเดี๋ยวหนังสือพัง
ค่ะ
เราบอกว่าเขาพิมพ์หนังสือให้มันพัง
อืม
ถ้าโรงเรียนไหนเนี่ยเด็กอ่านจนน่วมเลยอ่ะ
ค่ะ
อันนี้เลย
ประสบความสำเร็จ
โอ้โห